สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เรามาเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กันนะคะ กับคุณครู Siriwilai Sanseela เหมือนเดิมนะคะ นะคะ วิชานี้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ อุปกรณ์และประโยชน์ของคอมพิวเตอร์มีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะคะเราก็ มารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ 1. บอกชื่อของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 2. บอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะนักเรียนจะสามารถบอกชื่อของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ได้นะคะ นะคะอ้าวภาพต่อไปนี้ นักเรียนเรียกว่าอะไรคะ ภาพต่อไปนี้นักเรียนเรียกว่าอะไร ที่นักเรียนเคยเห็นนะ ก็จะเป็นอะไรคะ มีโน้ตบุ๊ก มีคอมพิวเตอร์ มีแท็บเล็ตใช่ไหมคะ ที่นักเรียนรู้จัก ภาพต่อไปนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างคะเด็กๆ นี่เลย นักเรียนอาจจะมีเคยเห็นกล้องนะคะ กล้องใช้ทำอะไรคะ ลำโพง เครื่องปริ้น แฟลชไดรฟ์แล้วตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยว เรามันมีชื่อเรียกว่าเมาส์ปากกานะคะ มันมีชื่อเรียกว่าเมาส์ปากกา ใช้ทำอะไร เดี๋ยวคุณครูจะมา เฉลยให้นะคะ คอมพิวเตอร์ นะคะคืออะไร คอมพิวเตอร์ก็คือนะคะคอมพิวเตอร์ ใช้เขียนโปรแกรมได้ นอกจากที่เราจะเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งที่เราเคยเรียนมาแล้ว เรายังสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโปรแกรมได้ด้วยนะคะ คอมพิวเตอร์สามารถนำไปเขียนโปรแกรมได้หลากหลายมากนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นคำสั่งให้ อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทำงานนะคะ เช่นอยู่ในคอมพิวเตอร์ในเครื่องซักผ้า ในแอร์ ในเครื่องทำน้ำอุ่น ในตู้เย็นนะคะ เหล่านี้ประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะคะ เป็นการเขียนคอมพิวเตอร์ เป็นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ไปเดี๋ยวคุณครูจะขอแนะนำเจ้าเครื่องนี้ เจ้าเครื่องนี้ที่เราเห็นนะคะ เด็กๆทุกคนจะคุ้นเคยกับชื่อของมันก็คือโน้ตบุ๊กแต่วันนี้คุณครูขอเพิ่มชื่อให้เขาอีกหนึ่งชื่อ ชื่อของเขาก็คือแล็ปท็อปนะคะมันชื่อว่าแล็ปท็อปนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของแล็ปท็อปกัน แล็ปท็อปนะคะก็จะมีกล้องตัวนี้มีไว้คุยกันแบบเห็นหน้าได้นะคะ มีจอภาพที่เอาไว้แสดงผลข้อมูล แป้นพิมพ์นะคะ เจ้าแล็ปท็อปจะมีแป้นพิมพ์ เอาไว้พิมพ์ข้อความตัวเลขและสัญลักษณ์ต่างๆ มีเมาส์นะคะ เมาส์ตัวนี้เป็นเมาส์เสริมที่คุณครูเพิ่มเข้ามาให้เด็กๆดูนะคะ เพราะบางคนอาจจะใช้งานเจ้าตัวทัชแพดไม่ถนัด ก็เลยมีการเพิ่มเมาส์เข้ามาเอาไว้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพนะคะ อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองเมาส์นะคะ จะมีหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม เราสามารถซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เลยนะคะทำไมต้องใช้แผ่นรองเมาส์คะ เพื่อที่เวลาใช้เมาส์นะคะ ใช้งานเมาส์จะได้เกิดความแม่นยำนะคะ แล้วเมาส์ก็จะไม่เลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะคะ ต่อไปตัวนี้ชื่อว่าทัชแพดนะคะ ทัชแพดตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่บนโน้ตบุ๊กหรืออยู่บนแท็บเล็ตนะคะ ทัชแพดใช้งานเหมือนกันกับเมาส์เลย มีไว้ชี้ตำแหน่งนะคะ เป็นการสัมผัสนะคะ ใช้นิ้วมือเราเลื่อนสัมผัสนะคะ ต่อไปตัวนี้ที่เรียนจะต้องรู้จักแล้วก็สำคัญอีกหนึ่งตัวก็คือพอร์ต USB นะคะ พอร์ต USB จะอยู่ข้างๆกับโน้ตบุ๊กนะคะ จะอยู่ข้างๆโน้ตบุ๊กเราจะเห็นเป็นช่องนะคะ ช่องแบบนี้นะคะ เราเห็นเป็นช่องเขาเรียกว่าพอร์ต USB มีไว้เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่น อุปกรณ์เมาส์ แฟลชไดรฟ์หรือกล้องเว็บแคมนะคะ ที่เราเอามาเสียบเสริมนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราเอามาเพิ่มเนาะ เครื่องคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนี้นะมันก็คือเป็นการย่อส่วนจากคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆ ย่อส่วนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมาเพื่อให้เป็นแล็ปท็อปสามารถพกพาเอาไปใช้งานได้ แล้วก็มีขนาดเครื่องเล็กสามารถวางบนตักได้เลยนะคะนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ และคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งอย่างที่คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักและนักเรียนเคยเห็นนะคะ บ่อยๆ เราเรียกเขาว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือว่าคอมพิวเตอร์ PC นั่นเองนะคะ คอมพิวเตอร์ PC นี้เราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยหน้าจอ มีแป้นพิมพ์ มีเคสนะคะ มีเมาส์นะคะ ทุกอย่างจะแยกกันนะ แต่คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเราจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือพกพาไปใช้ที่อื่นๆได้นะคะ เพราะว่ามีขนาดเครื่องใหญ่เนาะ เขาก็เลยว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเรียกอย่างนึงว่าคอมพิวเตอร์ PC นะคะ ต่อไป นะคะ สิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือแท็บเล็ตนะคะ เราเรียกเขาว่าแท็บเล็ต หรือ คอมพิวเตอร์ขนาดพกพา ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างคล้ายๆคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเลยนะคะ มันคือนิยามของคำว่าแท็บเล็ตนะคะ ถ้าเป็นในค่ายของ Apple นะคะ ถ้าเป็นในค่ายของ Apple นะคะ เขาจะเรียกว่า iPad เขาจะเรียกว่า iPad นะคะ แต่ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นเขาก็จะเรียกว่าแท็บเล็ตนะคะ ใช้งานคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะคะ มีแอปพลิเคชันมากมายนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ คือโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือ เขาจะมีชื่อเรียกว่าสมาร์ทโฟนนะคะ เขาจะมีชื่อเรียกว่าสมาร์ทโฟน ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ที่จะมีแอปต่างๆอยู่มากมาย สามารถทำงานได้คล้ายๆกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ นี่เห็นไหม โทรหาคุณพ่อคุณแม่สื่อสารก็ได้ใช้ทางไลน์หรือทาง Facebook นะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของคอมพิวเตอร์กันนะคะ ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ที่คุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้จักมีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันเลย ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ข้อแรกเลย เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์นั้นสืบค้นข้อมูล สิ่งที่เราอยากรู้จักได้ค้นหาข้อมูลนะคะ โปรแกรมค้นหาข้อมูลที่เรานิยมใช้กันในช่วงนี้ก็คือ Google เลยนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้เรื่องอะไรให้นักเรียนเข้าไปที่ Google เลยนะคะ แล้วเราก็จะรู้ทุกเรื่องเลย นะคะคอมพิวเตอร์สามารถใช้สื่อสารติดต่อสื่อสารกันได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE หรือเดี๋ยวนี้ก็มีอะไรบ้างคะ Instagram Twitter นะคะ ส่วนต่างๆมากมาย นี่ไงคอมพิวเตอร์ใช้ประโยชน์ในการเรียนออนไลน์ของเราด้วยนะคะ คุณครูก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการเป็นตัวสื่อสารนะคะ กับเด็กๆ โดยการผ่านทางคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยใช้โปรแกรม Meet สอนเด็กๆนะคะ ต่อไปคอมพิวเตอร์สามารถใช้ในการวาดภาพได้ ที่เราเห็นอยู่นี้คือเรียกว่าโปรแกรม Paint นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ใช้กันนะลูกนะ ถ้าเราเปิดเทอมนะคะ คุณครูจะพานักเรียนวาดภาพในโปรแกรม Paint ต่อไปคอมพิวเตอร์สามารถสร้างงานพิมพ์ได้นะคะ สามารถพิมพ์รายงานหรือพิมพ์ข้อความต่างๆได้ เป็นงานเอกสารนะคะ คอมพิวเตอร์ก็ยังสามารถใช้สร้างตาราง สร้างงานแบบตารางได้อีกด้วย แล้วคอมพิวเตอร์สามารถที่จะสร้าง หรือตกแต่งรูปภาพให้มันเกิดความสวยงามได้ เราอาจจะทำแผ่นป้ายโฆษณา หรือทำใบปลิวต่างๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์ได้ โดยใช้โปรแกรมตกแต่งรูปภาพนะคะ ต่อไป นี่ อันนี้นักเรียนฮือฮามากนะคะ มันคือเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เล่นเกมได้ แต่คุณครูขอแนะนำนะคะว่า ให้เด็กๆเล่น เฉพาะ ที่ มีเวลาจำกัดเท่านั้นนะคะ ไม่ควรที่จะเล่นทั้งวันตลอดทั้งวันนะคะ อยากให้เล่นพอเหมาะพอสมควรนะคะเด็กๆ ต่อไป นี่เลย คอมพิวเตอร์ก็สามารถ อันนี้เด็กๆชอบมากนะคะ คอมพิวเตอร์สามารถใช้ในการดูหนังฟังเพลงก็ได้ด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ เว็บที่ใช้ในการดูหนังฟังเพลงที่ฮิตที่สุดนะคะ โด่งดังที่สุดก็คือ YouTube เลยนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ เราได้เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น คีย์บอร์ด มีจอภาพ ทัชแพด เมาส์ กล้อง เครื่องพิมพ์นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็รู้จักกับตัวอย่างของคอมพิวเตอร์ เช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์ PC รู้จักโน้ตบุ๊ก หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแล็ปท็อป รู้จักสมาร์ทโฟน ก็คือมือถือเรานั่นเอง รู้จักแท็บเล็ตหรือ iPad นะคะ และข้อสุดท้ายที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือว่าประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นั่นเอง คอมพิวเตอร์มีประโยชน์ก็คือสร้างงานเอกสารได้ วาดภาพได้ ค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้ คอมพิวเตอร์ใช้ติดต่อสื่อสารกันได้ เล่นเกมได้ ดูหนังฟังเพลงได้ ตกแต่งรูปภาพได้ เขียนโปรแกรมได้ ดูสิคะ คอมพิวเตอร์ของเรา มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเรานำคอมพิวเตอร์ไปใช้ในให้เกิดประโยชน์กับเรา เราก็จะ ได้ประโยชน์กับมันมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆทุกคนใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์ ของเราให้มากๆนะคะ สำหรับ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ระหว่างชื่อและอุปกรณ์ให้ถูกต้องนะคะทำในใบงานออนไลน์ที่ Live Worksheet นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนเนาะ และนักเรียนสามารถเมื่อทำเสร็จแล้วสามารถตรวจคำตอบและรู้คะแนนได้เลยนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนทำเสร็จขึ้นกรอบสีเขียวนั้น แปลว่านักเรียนทำข้อนั้นถูกนะคะ แต่ถ้าขึ้นกรอบสีแดงนั้น แปลว่านักเรียนทำข้อนั้นผิดนะคะ ใบงานนี้มีคะแนนเต็มทั้งหมด 16 คะแนนนะคะ เด็กๆ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูโบก็ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ